ครับก็สวัสดีครับ วันนี้เราก็ นึกอะไรเล่นๆสนุกสนุกครับ <laughs> วิธีการทำ แต่ของเล่นของเด็ก ในสมัยโบราณนะครับกับการเกี่ยวข้าวนะครับก็จะมีแบบนี้ครับ นะครับ อีกแบบหนึ่งก็จะดังแบบนี้ ซึ่งจะไม่เหมือนกันนะครับมาดูกันแรกครับ ตัดแบบนี้ครับ เอียงไปนะครับแค่นี้ครับ แล้วก็ดีดหน่อยนึงให้มันห่างมานะครับ แล้วเป่ามันจะเกิดเสียงดังครับ เอาเวรกรรม ตัวทำจะออกกล้องเสียงไม่ดังนี่เอ๊ยยังไงเนี่ย ดังแล้วนะครับ ทีนี้เด็กๆก็จะมีได้เล่นแบบใหม่อีกครับ ดูนะครับ เจาะรู ใส่นิ้วเหมือนขลุ่ยครับ ซึ่งทำรีบๆก็จะไม่ดีเท่าไหร่นะครับ อันนี้เลยงู เอาอันนี้เป็นสั้นๆไปครับไม่ดังครับ ลองดูอันที่มันดังแล้วดีกว่านะครับ โอ้ร้อนอบอ้าวครับฝนจะตกยังไงไม่รู้เหมือนกันครับ นี่ครับเจาะรูนะครับ ทีนี้จะเป็นอันที่สองครับใช้รูป อัน ที่สองอีกตัวครับ ก็จะทำเหมือนกันก็ได้ครับจะเจาะรูก็ได้หรือไม่เจาะรูก็ได้นะครับ แต่จะเป็นแบบ คือ เคี้ยวไม่ค่อยดีนะครับ พอตัดเสร็จนะครับ <coughs> จะแย่รูหน่อยเอา ขั้นของมันออกหน่อยนะครับ ครับ เราจะใช้วิธีการบีบนะครับ บีบ แล้วก็บี้นะครับ บี้ให้มัน นิ่มๆหน่อยนะครับ แล้วก็ บีบ งอนะครับ นี่ครับจะงอแบบนี้ครับ นะครับ นะครับของโบราณนี่เป็นแบบนี้ครับเขาคนปอบใหญ่เขาทำอย่างเงี้ย อีกอันครับ ตัวนี้ตัวใหญ่ นี่ครับ สามเสียงสามอันเป็นแบบนี้ครับ เหนื่อยเลยครับ เหนื่อยปอด <laughs> นี่นะครับ <coughs> การเล่นของเด็กๆเกี่ยวข้าวในสมัยโบราณนะครับ ก็จะประมาณนี้แล้วครับ ใครทำเป็นก็คงจะไม่เท่าไหร่ครับ ใคร <coughs> ทำไม่เป็นก็อาจจะได้ฟังนะครับ หรือใครบางคนที่อยู่ไกลบ้านนะครับ ไม่มีตอฟางทำนะครับ ก็เอาไปฟังได้นะครับ เหนื่อยจังเลยครับ ของเล่นบ้านๆ แต่ก็เหนื่อยน่าดูนะครับ ไปครับ ได้ฟังแค่นี้แล้วครับ สนุกสนุกนะครับ นี่แหละพี่น้อง ขึ้นมา ฮะ บ่ได้ปกฮอดต้นไม้ ต้นผัก ในผักเลย ฝนตกห้ำก่อนครับ ค่ำมืด มาเห็มๆเลย พี่น้องเอ้ย คักขนาด ฝนตกอ่ะ ทำนี่สุดยอดเด้อ ผู้ใดตากข้าวเก็บข้าวปลูกข้าวบ่ทันนี่ ฮะ คัก วันพระพร้อมมื้อนี้ <laughs>